ดูนะคะทุกคน ไม่นอนทั้งคืน กลางวัน เริ่มไว้ใจแล้ว นอนแล้วนะคะ เริ่มไว้ใจ เริ่ม ยอมรับแล้วว่าตัวเองอยู่ที่แปลกใหม่และยอมรับได้แล้ว ว่าตัวเองอยู่ตรงที่อื่นไม่ใช่บ้านตัวเองแล้วนะ หลับแล้ว มีอาหารให้กิน กินอาหาร มีทั้งอาหารเม็ดอาหารเปียกไว้ให้เขานะคะ ไปซื้ออาหารมาไว้ เขาแค่ให้เขากิน วิเศษได้กลับบ้านพรุ่งนี้นะครับ หลับปุยเลย หลับสนิทเลยนะคะ จะมีแดดส่องมา รับแดดด้วย แดดส่องมา แดดอุ่นๆ อุ่นมากเลย หลับปะลูก อืม ไข่หายแล้ว ไข่หายไปไหน แผลแห้งดีมากเลยนะคะ โรงพยาบาลก็ทำดีมากเลย แผลเนี่ยไม่มีเฉอะแฉะ ไม่มีที่แบบว่า เอ่อ น้ำๆเลยนะคะ แห้งดีเลย ดีมากๆเลยลูก อืม กีวีเอ้ย กีวีน้อย กีวีน้อยเอ้ย วิเศษหมอไม่เอาขึ้นมานะคะ หมอบอกว่าเคยมีเคสที่แบบว่าผ่านิ่วแล้วแบบ เอา เอาออกจากกรงเนี่ยค่ะ แล้วทีนี้ทำให้ท่อฉี่ไหลไม่ดีนะคะ แล้วเกิดมีปัญหา หมอก็เลยว่าไม่เอาขึ้นมาให้ไว้อยู่กับแม่ดีกว่า หมอว่างั้นนะคะ แม่เคนก็เลยว่า เอ้า เอ้า แม่จับไอ้นี่แล้วลูกก็ตื่นแล้วนะ โอ้ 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 ยืดขา โอ้ย แม่จับอาหารลูก แม่จับอาหารหนู โอ้ย แดดส่อง อุ่นๆนะลูกเนาะ นอนอุ่นๆเนี่ยดีแล้ว อย่างเงี้ยดี แดดส่อง อุ่นๆ ไม่ร้อนนะคะ เพราะว่าที่ห้องเปิดแอร์อยู่ อืม <laughs> น่าเอ็นดูมากเลยกีวีเอ้ย กีวีครับ เอ็นดูจังเลยลูก วิเศษก็เลยไม่ได้มานอนกับแม่ แต่เขาก็เริ่มชินเหมือนกันแหละวิเศษ หมอบอกว่าเขาก็มีหลับนะคะ แม่ลงไป หาเขาเขาก็หลับดีเลยแหละ แต่ตอนแม่จะเดินออกออกมา แม่ก็ดูเขาว่าเขาจะตื่นไหม เขาก็ไม่ตื่นนะคะ เขาหลับปิดปิดประตูห้อง เอ่อ กรงของเขาน่ะ เขาก็หลับหลับดีเลยนะคะ ก็เลย ไม่ได้เอาขึ้นมานอนกับแม่แล้ว วันนี้คุณหมอถอดท่อก็ได้กลับบ้านนะคะ พิเศษ พรุ่งนี้แหละถึงจะได้ถอดท่อนะคะ ทีวีก็หลับสบายใจเลย แม่ก็ปวดหัว อาจจะอยู่ห้องแอร์มากเกินไป ปวดหัว ก็กินยาแล้วนะคะ ไปซื้อยามากินละ รู้แล้วกันที่อยู่ในห้องที่มันไม่ใช่ธรรมชาติก็ไม่ใช่ว่าจะดีมากเนาะ เพราะว่าเราเคยอยู่แบบธรรมชาติธรรมชาติอยู่แบบ บ้านที่แบบว่าโล่งๆเนี่ยค่ะ ก็ ก็แบบ การหายใจการอะไรมันจะดีกว่ากันเนาะ กลับมาอยู่ในห้องแบบอยู่แต่ในห้องอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันแบบว่าความแตกต่างมันแตกต่างกันเยอะมากเลยนะ แตกต่างกันเยอะมากๆเลยนะคะ ก็ ไม่เป็นไร ก็ทนอยู่ไปก่อน <laughs> มาเฝ้าลูก ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้กลับแล้วนะคะ